สวัสดีค่ะ 12 ราศีค่ะ ไปต่อกันที่ราศีกรกฎแม่ธาตุน้ำนะคะ 16 ถึง 31 มีนาคมปี 2566 เรื่องราวของงานเงิน และ ข้อสังเขปนะคะ วางแผน กับครึ่งเดือนหลัง ตัวแทนของชาว กรกฎนะคือดาวจันทร์ พ่อปู่แม่ปู่นะคะ เป็นหญิงแท้เป็นชายก็แท้นะไม่ ผงผางนะคะ น่ารัก เฉลียวฉลาดนะคะมั่นคงผูกพัน รักบ้านรักครอบครัว พ่อปู่แม่ปู่นะเป็นพ่อบ้านแม่บ้านแม่ศรีเรือน ทำอะไรก็เพื่อ ครอบครัวก่อนอื่นเลย รักญาติพี่น้องค่ะ ความสุขความมั่นคงได้พบแน่นอน ต่อเนื่องไปเลยค่ะ การเงินนะคะ ยศศักดิ์ตำแหน่งการเงินรายได้ รุ่งเรืองค่ะไปสู่เป้าหมาย ได้รับการอุปถัมภ์จากผู้ใหญ่เจ้านาย <coughs> ขออภัยนะคะ แก้แหวนเงินทองนะคะ รหัสอริ ไปเกี่ยวข้องกับปัญหา การเงินรายได้ได้มาจากงานทางด้านสุขภาพดีค่ะ การเงินรุ่งเรือง มีดาว เกตกระตุ้น 23 มีนาคม กระตุ้นเป็นแรงเชียร์ให้ทำการค้า ติดต่อค้าขายการเดินทาง สัจจะ การงานการสังคมเพื่อนใกล้ชิดสนิทกันเหมือนญาติ พุทธวินาศพุทธสัจจะงานค้าขายติดต่อทางไกลค่ะ ความห่างไกล การเดินทางค่ะมีแรงกระตุ้นส่งไปที่การเงินรายได้ความมั่นคง อาทิตย์เป็นมิตรกับครู นะคะอาทิตย์ยศศักดิ์ตำแหน่งการเงินรายได้ดีมากพบกับ การที่เข้าไปเกี่ยวข้องกับ ปัญญาความรู้ค่ะ 15 มีนาคม การเงินดีมากได้รับการสนับสนุน ได้มา มากมาย กับการงานการสังคมมีแรงให้ตนเองได้หาลาภผล มุ่งมั่นเกิดความมั่นคง กับการเปลี่ยนแปลงยาวไปเลยค่ะ7 ปีเต็ม 8 มีนาคมดาวมฤตยูลี้ลับเร้นลับ ปฏิวัติปฏิรูปเปลี่ยนแปลง หาลาภผล เกิดความมั่นคงแล้วก็ต่อเนื่อง หาลาภผลใหม่ๆกับการงานนะคะวันที่ 15 มีนาคมต่อเนื่องไปถึงเดือนหน้าเลย เข้าไปมีหุ้นส่วนร่วมได้รับการสนับสนุนจากเพศตรงข้ามฝ่ายตรงข้ามมีคุณภาพดีมากนะ เกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงค่ะ มีความเข้มแข็งกับการได้รับการสนับสนุน จากอีกฝ่ายค่ะไปสู่ ความก้าวหน้านะราหู มรณะมรดกตกทอด การเดินทางไกล ได้รับการสนับสนุนจากอีกฝ่ายเพศตรงข้ามการเข้ามีหุ้นส่วนร่วม มีมรดกตกทอดการเปลี่ยนแปลงยกย้ายเดินทางไกลก็ทำให้ ได้พบกับการงาน ใหม่ๆเข้ามานะคะ ราหูมีคุณภาพดีมากอยู่ในเรือนกัมมะอาชีพดาวอังคารเลือดลมกล้าขยัน เลือดลมดีค่ะงานทางไกลงานต่างถิ่นต่างประเทศ งานออนไลน์ค่ะ ด้วยเลือดลมขยันนะดาวอังคารปุตตะก็เข้าไปมี โครงการร่วมกันกับบุตรหลานบริวารมีความสุขสนุกสนานเลือดลมดีขยันนะคะ12 มีนาคมไม่ยาวไปถึงเดือนหน้าเลย เลือดลมขยันเกี่ยวข้องกับการค้า งานทางไกล ติดต่อออนไลน์กับการงานการสังคม มีสิ่งใหม่ๆนะคะหาลาภผลมีงาน พิเศษเข้ามา การงานค่ะมา ทดสอบนะคะ ว่าจะได้เริ่มต้น นำสิ่งเก่ามาทำให้ใหม่และการเข้าไปมีหุ้นส่วนร่วม จากคนต่างถิ่นที่ ร่วมการงานจะทำให้ตนเองได้ พบกับการงานโครงการใหม่ๆนะคะ ลาภะค่ะ ลาภครุก มีดาวมฤตยูอยู่ค่ะตลอด7ปีตั้งแต่8มีนาคม ลาภผลแล้วก็ความมั่นคง อันนี้มั่นคงผูกพันรักครอบครัวรักบ้านรักรถรักทรัพย์ที่ดินหาลาภผล7ปีเต็มนี้จะมีลาภผล เข้ามา เพิ่มพูนมากยิ่งขึ้นกับการได้ ร่วม การงานกับอีกฝ่าย นะการเงิน รุ่งเรืองได้รับการสนับสนุนจากเจ้านายมีโอกาสได้เดินทางไกลเพื่อ การศึกษาเรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะคะเพื่อ การเงิน ดีมากค่ะ อันนี้ก็พอสังเขปนะเราก็ไปต่อกันที่ ราศีถัดไปนะคะ